สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับไลคีน
วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับอาจารย์
ยินดีมากเลยครับ
รู้สึกว่าวันนี้ประเด็นหัวข้อคำถามที่จะมาคุยกับอาจารย์เนี่ยมีความน่าสนใจมาก แล้วก็ผมเชื่อว่าอาจารย์เองก็สามารถตอบได้เป็นอย่างดีนะครับ
อืม โอ้เชื่อมั่นผมขนาดนั้นอ่ะลองดูลองดู
ใช่ครับวันนี้จะเป็นเรื่องของการให้คำปรึกษานักจิตวิทยาจิตแพทย์
โอ้อาชีพผมเลย อ่าครับผม
ใช่ครับ อาจารย์ครับผมก่อนอื่นจะถามเลยว่าจิตแพทย์กับนักจิตวิทยาเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงครับ
อ๋อแตกต่างกันนะครับเอออย่างแรกก็คือที่มาของสองอาชีพเนี้แตกต่างกันเลยเนาะเอ่อจิตแพทย์เนี่ยก็มาจากนักศึกษาแพทย์แหละที่เรียนหกปีแล้วก็จบมาก็เรียนเฉพาะทางด้านเอ่อจิต จิตเวชเนาะก็จะกลายเป็นจิตแพทย์แน่นอนท่านก็จะมีความรู้ความสามารถในเรื่องของชีววิทยากระบวนการทางชีววิทยาที่ทำให้เกิดโรคทางจิตนะครับรวมถึงเรื่องของการจ่ายยาการให้คำแนะนำการรักษาโรคในเรื่องของอายุรกรรมต่างๆนะครับส่วนนักจิตวิทยาเนี่ยก็จะมาอีกทางหนึ่งก็คือว่าเขาก็เรียนสายสามัญอะไรเงี้ยนะครับถ้าเป็นในประเทศไทยเนี่ยเรามีจิตวิทยาตั้งแต่ปริญญาตรีเลยนะครับแต่ถ้าเป็นนักจิตวิทยาเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายหลายสายด้วยนะไม่ว่าจะเป็นนักจิตวิทยาคลินิกนักจิตวิทยาการให้คำปรึกษานักจิตวิทยาชุมชนจิตวิทยาพัฒนาการจะเห็นว่ามีแยกย่อยเยอะแยะแต่ถ้าเกิดจะให้ใกล้เคียงกับจิตแพทย์มากที่สุดก็อาจจะเป็นนักจิตวิทยาคลินิก
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้เขาก็จะเรียนคล้ายๆแล้วกันคล้ายๆนะครับแต่จะเน้นไปในเชิงจิตบำบัดเกินเชิงในการทำแบบทดสอบทางจิตวิทยานะครับถ้าในประเทศไทยเนี่ยก็จะเสริมเป็นเหมือนทีมเดียวกันช่วยทดสอบทางจิตวิทยาแล้วก็ ทางจิตแพทย์เนี่ยก็จะให้ความช่วยเหลือทางอายุรกรรมแต่ถ้าเกิดเป็นทางต่างประเทศเนี่ยอาจจะแยกชัดเจนไปเลยนะครับจิตแพทย์ก็จะมีทางของท่านนะครับจิตนักจิตวิทยาก็จะมีทางของตัวเองนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับคนไข้ว่าเลือกใช้บริการกับใคร
ครับ
ครับผม
โอเคครับอาจารย์ แล้วทีเนี้ยในปัจจุบันสังคมไทยในปัจจุบันกับอดีตนะครับอาจารย์
ครับ
การไปพบนักจิตแพทย์กับอ่านักจิตวิทยาเนี่ย
ครับผม
มันมีความแตกต่างกันไหมครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
โอ้แตกต่างมากคือสมัยก่อนนี่ต้องเข้าใจก่อนว่า คนที่มีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องโรคจิตเวชเนี่ยเขาใช้ภาษาไทยเขาใช้คำว่าวิปลาสอ่ะ
อ่า
วิปลาสทางจิตอ่ะ
ครับ
นะครับก็คือเหมือนคนบ้าคนไม่รู้สึกตัวคนที่ทำอะไรเพี้ยนๆ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยพอถ้าเกิดมีใครเป็นแบบนี้อย่างแรกเลยนะคนในบ้านจะอาย
ครับ
จะกลัวคนรู้จะกลัวสังคมรู้มันนั้นสมัยก่อนเนี่ยทุกประเทศเลยนะเราจะเห็นว่ามักจะขังหรือไม่ให้คนคนนั้นออกจากบ้านขังไว้ในบ้านนะครับแต่สมัยเนี้ยเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับตอนนี้เรารู้แล้วว่าอ๋อมันมีความซับซ้อนทางด้านจิตใจเนี่ยมันไม่ได้มีแค่โรคแบบนี้นะที่แสดงออกมาว่ามีอาการแบบว่าวิปลาสนะมันมีเชิงซับซ้อนในเรื่องของทางอารมณ์ทางความคิดนะครับแล้วก็เรารู้ด้วยซ้ำว่าอ๋อโรคนี้มันรักษาหายมันเป็นเรื่องธรรมดาทั่วๆไปไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการสาปแช่งอะไร
ครับ
นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณไปหาหมอได้ตรงจุดนะครับแล้วก็เจอคนที่สามารถช่วยเหลือได้เนี่ยโรคนี้ก็สามารถหายได้เหมือนกับเราไปป่วยทางกายเป็นเป็นไข้หวัดก็ไปหาหมอแค่นั้นเอง
ครับ
นะครับเพราะนั้นเปลี่ยนไปเยอะมากครับรอยคีน
ครับ แล้วทีนี้มันจะส่งผลอันตรายต่อสังคมไหมครับอาจารย์ในปัจจุบันเราคิดว่าเรื่องพวกเนี้ย
อ๋อภาวะทางจิตใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็ถ้าเกิดเรามีความเข้าใจนะเราก็จะไม่มีความกลัวนะครับคือบางทีเนี่ยเราอาจจะไปดูหนังเยอะอะเนาะ
ครับ
ดูหนังเยอะแล้วก็รู้สึกว่าไอ้พวกจิตจิตพวกเนี้ย
อา
มันมันจะต้องแบบอันตรายมันจะมาฆ่าเรามันจะเพี้ยนมันจะทำอะไรที่มันน่ากลัว
ครับ
จริงๆแล้วผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดเราไปสืบสถิตินะ สถิติการฆาตกรรมสถิติในเรื่องร้ายๆนะมาจากคนดีมากกว่าคนบ้าอ่ะพูดตรงๆนะอ่าพูดกันตรงๆว่า
อา <laughs> ครับ ครับ
คนบ้าเนี่ยหรือว่าคนที่ป่วยทางจิตเราเรียกรวมๆนะ
ครับ
จริงๆเราไปเรียกว่าคนบ้ามันก็หยาบคายนิดนึงนะเรียกว่าคนที่ป่วยทางใจแล้วกัน
อา ครับ
นะครับเขาก็มีความจำกัดในแบบของเขาซึ่งถ้าเกิดว่าเขาได้รับการช่วยเหลือที่ถูกต้องอ่ะ เขาก็จะสามารถดำรงชีวิตอย่างปกติได้เลยหรือแม้กระทั่งหายขาดได้
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้อันตรายหรอกแต่ผมคิดว่าสิ่งที่อันตรายที่สุดคือเราขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพี่น้องเหล่านี้มากกว่าว่าเขาอะมีข้อจำกัดอะไร
ครับ ครับ ก็อยากจะหนุนใจเนาะให้เรามีความรู้ในด้านนี้ แล้วก็เราสามารถเข้าใจเขาได้
ถูกต้องเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาสามัญมากๆแล้วมันสามารถเกิดขึ้นกับเราได้ด้วยนะ
ใช่ครับ <chuckles> อาจสักวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับผมก็ได้ครับอาจารย์ <laughs>
อ่า เป็นไปได้คือการป่วยทางใจมันเกิดขึ้นจากได้หลากหลายปัญหาความสำเร็จความสัมพันธ์ความล้มเหลวเกิดได้สารพัดเลย
ครับอาจารย์ แล้วในฐานะที่อาจารย์เป็นนักจิตวิทยาให้คำปรึกษาเนี่ย
อืม
อาจารย์มีวิธีแยกยังไงครับ หรือว่ามีหลักเกณฑ์ยังไงว่า คนคนนี้เวลามีปัญหาต้องไปพบจิตแพทย์ คนนี้เวลามีปัญหามาเจอผมนะนักจิตวิทยา
อ่า
อาจารย์มีวิธีการแยกยังไงบ้างครับ
เออจริงๆแล้วคนที่แยกอาจจะไม่ใช่เรา
ครับ
นะครับจริงๆแล้วคนที่แยกเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มารับบริการมากกว่า
ครับ
เราเรามีหน้าที่อย่างเดียวคือให้ความจริงกับเขาว่าสิ่งที่เขาเป็นเนี่ย ตามสันนิษฐานหรือสมมติฐานหรือการวินิจฉัยแยกโรคของเราเนี่ยเราเข้าใจว่าเขาเป็นอะไร
ครับ
แล้วเราก็บอกให้กว้างนะครับว่าเขาสามารถที่จะไปหาใครได้บ้าง
ครับ
และจะได้รับการรักษาในแบบไหนและสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรแล้วเราก็บอกว่าความเชี่ยวชาญของเราคืออะไรดังนั้นคนที่ตัดสินใจจะเป็นคนมารับบริการ
ครับ
ว่าเขาต้องการอะไรจริงๆเนี่ยมันมีมากกว่าจิตแพทย์กับนักจิตวิทยาอีกมันมีนักจิตบำบัดโอ้มีสารพัดเลยแล้วก็มีการรักษาทางเลือกอีกหลายแบบ
ครับ ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าเป็นเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ที่กำลังเผชิญหน้ากับปัญหาทางใจนะว่าโอ้จริงๆแล้วในยุคสมัยของเรานะในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยมันมีทางออกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยถ้าเกิดเรายอมรับทางออกเหล่านี้เราก็จะมีโอกาสที่จะหายเป็นปกติได้ง่ายขึ้น
ครับ ครับ โอ้โฮ แล้วถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งครับอาจารย์
ครับ
มีบุคคลที่เขามีปัญหาในเรื่องของทางจิตพวกเนี้ย
อืมอืม
แล้วเขามาขอคำปรึกษาเรา หรือว่าเราควรจะแนะนำยังไงดีครับอาจารย์ แบบให้เขาไปเจอผู้เชี่ยวชาญเพื่อไม่ให้เขาถูกตัดสินว่าเขามีปัญหาด้านนี้
เออผมแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะผมก็เคยสอนละถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงอย่างแรกเนี่ยอย่างแรกเลยนะอย่าไปเปิดอินเทอร์เน็ต อย่าไปเปิดอินเทอร์เน็ตแล้วบอกว่าโรคโรคนี้มีอาการอะไรบ้าง
<chuckles> ครับ
เพราะคนที่มีความคิดเชิงลบอยู่แล้วหรือกลัวว่าตัวเองจะเป็นอ่ะ
ครับ
มันจะเข้าใจว่าตัวเองเป็นทุกโรคเลย
ครับ
นะอันตรายมากนะผมว่าเราลองสังเกตอย่างนี้แล้วก็อาจจะให้ช่วยให้เพื่อนๆรอบข้างเราสังเกตดูอ่ะเรายกมือมาห้านิ้วอ่ะรอยกินยกห้านิ้วนะอย่างแรกก็นิ้วก้อยนะ
<chuckles> ครับ อะฮะยก ครับผม ครับ
เรามีอาการ low self esteem ไหม
ครับ
คือรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าไร้ค่าหรือเปล่าเนาะแบบรู้สึกว่าฉันแบบแย่กว่าคนอื่นด้อยกว่าคนอื่นนะนิ้วนางก็ความสัมพันธ์นะแหวนแต่งงานใช่ไหมนิ้วนางก็ถ้าไม่มีเพื่อนไม่มีครอบครัวกินข้าวคนเดียวตลอดไม่ไปมาไม่สุงสิงกับใครเอ่อไม่ใช่แค่
ครับ
introvert นะแต่ว่าไม่เอาใครเลยอ่ะ
ครับ
อันนี้อันตรายละอันนิ้วกลางนะก็คือสมดุลอยู่ตรงกลางเนาะ
อืม ครับ
ถ้าเกิดเรานอนมีปัญหาตอนดึกๆไม่ยอมนอนตอนเช้าๆไม่ยอมตื่น <laughs> นะแล้วก็กินอาหารเนี่ยตามตามใจชอบนะหิวก็กินไม่หิวก็ไม่กิน
อา ครับ
นะครับอันเนี้ยแล้วก็จะเริ่มมีปัญหาละนะครับส่วนนิ้วชี้เรื่อง self control ใช่ไหมครับเอ่อไปโรงเรียนตามเวลาได้ไปทำงานตามเวลาได้ส่งงานตามเวลาได้สระผมแปรงฟันนะครับอาบน้ำปกติ
ครับ
นะอันเนี้ยก็โอเคนะถ้าถ้ามีปัญหาก็ต้องต้องทดไว้ในใจละส่วนนิ้วโป้งเนี่ยคือถ้ามันเป็นนานสิบสี่วันขึ้นไปสี่ข้อเนี่ยสิบสี่วันขึ้นไปคิดว่าเราต้องการผู้เชี่ยวชาญทางจิตใจละนะครับคือถ้าเป็นไม่ต้องกังวลนะครับคือคนเป็นเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็มีมากขึ้นมันเป็นแค่ว่าเราจำเป็นต้องไปรับบริการก็เหมือนกับแค่ว่าเราส่องกระจกแล้วเห็นผมยาวเอาไปตัดผมดีกว่า
ครับ อา ครับ
นะฮะเล็บยาวเอาไปทำเล็บดีกว่าใช่ไหมฮะอันนี้จิตใจเราไม่ค่อยสบายเอาไปหาผู้เชี่ยวชาญดีกว่า
ครับ ครับ
จริงๆมันเป็นเรื่องง่ายๆแบบนั้นอย่าไปคิดว่าเราเรากำลังเป็นอะไรที่น่ากลัวนะครับแต่ถ้าเกิดการพบเร็วก็แปลว่าปัญหาเราจะแก้ไขได้เร็ว
ครับ อา เพราะฉะนั้นแล้วให้สำรวจตัวเองนะครับ ถ้าพบเจอปัญหาเหล่านี้แล้วเราไปพบผู้เชี่ยวชาญ
อ่า
แล้วก็จะสามารถแก้ปัญหาได้เร็ว
ถูกต้องเลยครับปรกีน
ครับอาจารย์อยากจะให้อาจารย์หนุนใจด้วยข้อพระคัมภีร์สักหน่อยครับ ที่มีการพูดถึงเรื่องราวพวกนี้ หรือพี่น้องที่กำลังฟังอยู่เผื่อเขากำลังพบเจอปัญหาเหล่านี้ครับอาจารย์
อ่าผมก็คิดว่าเราเป็นสุภาษิตบทที่สี่ข้อยี่สิบสามกันนะจงระแวดระวังใจเออจงรักษาใจของเจ้าด้วยความระแวดระวังระวัยรอบด้านใช่ไหมเพราะว่าชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจเนาะคือใจของเราเนี่ยมันเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในขณะเดียวกันมันก็เป็นส่วนที่อ่อนไหวที่สุดด้วย
ครับ ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราต้องสำรวจจิตใจของเราแล้วเราพบว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกตินะเราก็แค่ดูแลรักษามันนะครับรวมถึงการเสพข่าวการเสพอะไรข้อมูลบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังเนาะถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้ใจของเรามีปัญหาก็อย่าไปเสพเรื่องที่มีปัญหาเยอะนะครับเพราะว่าเราอ่ะบางทีเสพมาแค่รู้นะไม่ได้แก้ปัญหาใช่ไหมครับดังนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราทุกคนนะครับจะหาอะไรที่มันเป็นเรียกว่าสุนทรีกับชีวิต
ครับ
อ่านะไปดูหนังที่มันแบบว่าเพลิดเพลิน
ครับ
ฟังเพลงที่มันเสนาะหูนะครับคบเพื่อนดีๆอย่างรอยคีนนะ
ครับ <chuckles>
แล้วก็นอนนอนหลับให้เป็นปกติคือใช้ชีวิตให้ปกติครับชีวิตเรามีสุนทรีทุกอย่างก็จะสบายขึ้น
ครับ
นะครับชีวิตเป็นปกติ
ครับ
ชีวิตก็จะไม่เสียสมดุลครับ
โอ้โฮ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ผมต้องไปหาอะไรที่มันสุนทรีย์กับชีวิตนะครับอาจารย์
ดีไหมฮะอ่าอย่าไปดูบอลเยอะนะฮะแพ้บ่อยนะฮะ
ดีครับ <laughs> ครับอาจารย์วันนี้เรียกว่าครอบคลุมแล้วก็มีสาระนะครับ
ขอบคุณนะครับ
มากๆนะครับขอบคุณอาจารย์ที่มาร่วมแชร์ในประเด็นวันนี้นะครับ
ยินดีมากๆนะครับ แล้วขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ